สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มารีวิวนาฬิกา Smart Watch Amazfit GTS 4 Mini ครับ นาฬิกาใหม่ครับ สวยไหม ลองทดลองวิ่งกันครับวันนี้ ปะก็เป็นนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งนะครับจากทาง amazfit นะครับเป็นแบรนด์จาก Zepp Health นะครับเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 2014 นะแล้วก็มีการนำจัดส่งอุปกรณ์มากกว่า 2 ล้านเครื่องเลยนะเยอะมากๆเลยครับตลอดทั่วทั้งโลกของเรานะกระจายทั่วไปทั้งโลกเรานะมากกว่า 90 ประเทศแล้วก็ตัวซีรีส์ของ BIP ตัวนี้นะเขาเรียกว่า BIP นะครับตัวนี้ BIP เป็นหนึ่งในซีรีส์ Smart Watch ที่ ได้รับความนิยมสูงมากๆแล้วก็เป็น Smart Watch แนวแบบว่า ใช้ง่ายบางๆสวยๆเลยนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะครับวันนี้เรามา รีวิวกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะก่อนอื่นก็ลอง แกะออกมาจับดูนะครับตัวเรือนก็ดู สวยดีมากๆเลยนะครับ มีความเนียบนะ ตรงบริเวณขอบแล้วก็การจบงานอะไรต่างๆครับ ผมว่าดูเรียบหรูดูดีเลยแหละด้านข้างก็ มีปุ่มกดอยู่หนึ่งปุ่มนะแต่ตัวปุ่มนี้กดได้อย่างเดียวนะครับ มันหมุนไม่ได้นะ มันไม่ได้เหมือนกับแบบของ Apple Watch นะ Apple Watch มันจะหมุนได้ใช่ไหมครับตัวนี้มันก็จะหมุนไม่ได้นะครับมันไว้กดอย่างเดียวเดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกันก่อนนะครับ นี่ก็คือเปิดเครื่องมานะเปิดเครื่องมาก็จะเป็น ขึ้นมาเป็นให้เราเลือกภาษา เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะเป็น QR code นะครับเข้ามาที่แอป Zepp My Device แล้วก็ เพิ่มนาฬิกา Watch with a QR code นี้นะครับ ก็สแกนเลยเรียบร้อย เชื่อมต่อนะครับ เครื่องหมายถูกที่นาฬิกาขึ้นมาแล้ว ทีนี้แล้วก็จะกด synchronization ด้านล่างตรงนี้นะฮะแล้วก็ แพรได้เลยไปตามขั้นตอนง่ายๆนะครับเราก็เชื่อมต่อกับแอป Zepp Health นะฮะเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆเลยนะก็คือสแกน QR code นะครับที่ขึ้นบนจอนะแล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปรอเขาเชื่อมกันแป๊บหนึ่งนะครับก็จะสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะสำหรับตัวของสายชาร์จนะครับได้มาด้วยสายชาร์จตัวนี้นะเป็นสายชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับติดตรงด้านหลังตัวของเครื่อง ติดปึ๊บเข้าไป แล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้เลยนะ ชาร์จแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับสำหรับ GTS 4 4 แล้วนะครับ ก็คือรุ่นที่ 4 แล้ว มินิตัวนี้นะครับมี 4 สีให้เลือกก็คือสีดำนะสีชมพู สีฟ้า สีขาวนะครับ เครื่องบางมากๆ บางมากๆเลยนะ บางเบาสุดๆเลย ผมรู้สึกว่า ใช้ใส่เข้ามาหลายวันละ 2-3 วันแล้วนะครับ ก็เบา สบายๆ ออกไปวิ่งนะครับ ออกไปเที่ยวเล่นใช้ในชีวิตประจำวัน มันสไตล์คล้ายๆกับ Apple Watch นะ แต่ว่าราคามันต่างกันหลายเท่านะ ซึ่งน้ำหนักนะครับเบาเป็นพิเศษเลย อยู่ที่ 19 กรัม 19 กรัมเท่านั้นนะ สีมันเป็นสีที่เข้ากับ มือนะครับ เท่ากับแขนของเรานะ มันทำให้เราแบบใส่ได้ทั้งวันนะฮะ นาฬิกาเนี่ยบางเบาสบายใส่ได้ทั้งวัน แล้วก็เป็นสีที่ใส่ได้ง่าย นะ แล้วก็การเอาไปออกกำลังกายออกอะไรก็ใช้ได้ดีนะครับ มีโหมดการออกกำลังกายที่เยอะมาก แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆเล่ากันไปทีละส่วนนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็นแบบสี HD AMOLED นะ ขนาดหน้าจอ 1.65 นิ้ว เพลิดเพลินไปกับมุมมองที่กว้างขึ้น กระจกนิรภัยนะครับ เป็นแบบ AMOLED เนี่ย เคลือบสาร กันลายนิ้วมือด้วย ผมก็ลองเอานิ้วเขี่ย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 นะ ก็มันก็ไม่มีลายนิ้วมือจริงๆนะ ถ้าลองเป็นจอแบบนาฬิการุ่นอื่นๆนะมันก็มีรอยนิ้วมือนิดๆนะ ต้องเช็ดตลอดใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นการเคลือบมานะครับแบบใหม่ดีเลยนะสำหรับตัวนี้ ส่วนของหน้าปัดนะครับ มีแบบให้เลือกเนี่ย 50 แบบบวกขึ้นไป ซึ่งเราทราบอยู่แล้วเนาะสำหรับ สมาร์ทวอทช์นะครับรุ่นใหม่ๆ และยี่ห้อใหม่ๆ ในปัจจุบันเนี่ยมันก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอได้หลายแบบนะครับ ก็เลือกเอาที่เราชอบนะครับ ส่วนผมเนี่ยจะชอบใช้แบบที่มันเป็นแนวแบบว่ามีข้อมูลเยอะๆผมก็ชอบดูอย่างตัวแบตเตอรี่นะครับ มีเวลา มีวันที่ มีการวัด heart rate ผมจะชอบดู heart rate ด้วยว่าตอนนี้ heart rate เท่าไหร่ ตื่นเต้นอยู่หรือเปล่า ในส่วนของโหมดกีฬานะครับ มีมากกว่า 120 ชนิดกีฬาเลย รวมถึงโหมดที่น่าสนใจอย่างเช่น วิ่งนะครับ วิ่งแน่นอนอยู่แล้วเราเป็นนักวิ่งนะ เดินนะครับ ปั่นจักรยานกลางแจ้ง ออกกำลังกายกลางแจ้งต่างๆนะครับ รวมไปถึงกีฬาประเภทที่แบบเพื่อนผมเนี่ยหลายคนนะทักเข้ามาถามผมนี่แหละ เพราะว่าเป็นนักกีฬาหลายอย่างนะครับ ส่วนใหญ่ก็อยากจะเล่นกีฬาประเภทแบบฟุตบอล บาสเกตบอลอะไรเงี้ย อยากจะมีนาฬิกาเนี่ยคอยจับ ตัวของการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ของตัวเขาไปด้วยนะครับตัวนี้ก็ได้นะ มีฟุตบอลด้วยนะครับ มีรักบี้ด้วย มีบาสด้วยนะครับ มีแบดมินตัน มีทุกอย่างนะครับ 120 ชนิดกีฬาเยอะมากๆ เกือบครอบคลุมทั้งหมดทุกอย่างในกีฬาในโลกของเราเลย ในส่วนประสิทธิภาพของการกันน้ำนะครับ ก็ลองแช่น้ำลองล้างมือนะครับ ลองล้างน้ำ จุ่มลงไปในน้ำแช่ทิ้งไว้นะครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็เขาก็ยังทำงานได้ปกติน้ำไม่เข้านะครับก็คือกันน้ำได้ลึกถึง50 เมตรจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ น่าจะเป็นจุดเด่น ที่หลายๆคนก็คือ concern นะครับแล้วก็คือวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ในรุ่นใหม่ๆในยุคใหม่ๆก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ได้ยาวนานถึง15 วัน นะ15 วันผมเองก็ชาร์จทีหนึ่งก็คือตั้งแต่วันที่ใส่วันแรกที่ได้มานะ ชาร์จแล้วก็ยังไม่ได้ชาร์จอีกเลย <laughs> ใช้โหมดทั่วไปเนี่ย15 วันนะครับใช้โหมดประหยัดพลังงานได้45 วันใช้โหมดหนักๆเลยได้ประมาณ8 วันนะครับแต่ถ้าเปิด GPS ต่อเนื่องนะต่อเนื่องแล้ววิ่งต่อเนื่องเหมือนแบบเราไปวิ่งไกลๆวิ่งยาวๆวิ่ง ultra อะไรเงี้ยได้21 ชั่วโมงนะครับก็คือ มันก็ไม่สามารถที่จะไประดับแบบ ultra trail อะไรแบบนานๆหลายๆวันได้นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ประเภทที่แบบเราใช้ เป็น Daily Trainer นะครับฝึกวิ่งสบายๆนะครับคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยอยากจะไปวิ่งเพลินๆวันละ5 โล 10 โลนะครับแล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับเนี่ยดูใช้ดีนะฮะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องของ อัตราการเต้นหัวใจ อัตราการเต้นหัวใจ วัดได้นะฮะส่วนเรื่องของความแม่นยำนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของ บางทีผมอะตัวผมเองอะนะเวลาวิ่งเหงื่อมันเยอะนะครับบางทีมันก็มีเพี้ยนบ้างนะครับบางทีมันก็ไม่จับบ้างแต่ก็เป็นธรรมดาของนาฬิกาที่เป็นตัวเซ็นเซอร์พวกนี้นะครับแต่เขาก็ถือว่าแม่นยำนะครับซึ่งรองรับการตรวจสอบอัตราการเต้นหัวใจตลอด 24 ชั่วโมงนะครับตรวจจับจังหวะการเต้นหัวใจโดยอัตโนมัติระบบเตือนคุณด้วยอัตโนมัตินะฮะว่าอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยสูงหรือต่ำเกินไปหรือเปล่า ประมาณนี้นะสำหรับอัตราการเต้นหัวใจก็คือแบบเราสามารถตั้งได้แหละแล้ว กำหนดได้ว่าโอเคถ้าเกิดมันต่ำกว่านี้ให้เตือนด้วยนะถ้าสูงไปก็เตือนด้วยนะจุดเด่นนะครับของตัวของ Zepp Health แล้วก็ของนาฬิกา amazfit เองก็คือเรื่องของ การวัด3ตัวบ่งชี้นะครับคุณสมบัติของสุขภาพวัดสุขภาพของเราเนี่ยด้วยความรวดเร็วนะก็คือเรื่องของการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับวัดความเครียดแล้วก็วัดอัตราการเต้นหัวใจ ด้วยนะครับในเวลาเดียวกันโดยการแตะเพียงแค่ครั้งเดียว ใช้เวลา45วิผมก็ลอง ทำให้ดูนะ ครับก็45วินาทีผ่านไปนะครับก็ ขึ้นมาให้เลยทั้ง3ค่านี้นะครับช่วงนี้บัตรออกซิเจนก็ 99% นะฟิตไม่ค่อยได้ไปวิ่งเท่าไหร่นะครับงานเยอะ แต่ก็พยายามออกไปวิ่งนะฮะวันนี้ก็เมื่อเช้าก็ลองออกไปทดสอบวิ่งสั้นๆนะครับ1กิโล2กิโลนะครับสำหรับนาฬิกาตัว amazfit ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับสำหรับการวิ่งโหมดวิ่งใช้ง่ายมากๆนะครับและสามารถที่จะตั้งค่าอะไรต่างๆได้ง่ายนะครับรวมถึง Interval ก็ทำได้เหมือนกับตัวที่ review ไปก่อนหน้านี้ก็คือ amazfit ตัว T-Rex 2 นะครับส่วนเรื่องของการ จับระยะทาง GPS นะครับก็คือเป็น 5 ระบบเป็นดาวเทียมแบบ 5 โหมดเหมือนกันนะครับก็คือ GPS GLONASS Galileo BDS แล้วก็ QZSS นะครับซึ่งสามารถที่จะบันทึกการติดตามการเคลื่อนไหวของคุณได้ไม่ว่าจะอยู่ ที่ไหนนะครับในการออกกำลังกายกลางแจ้งนะหลังจากนั้นเนี่ยนาฬิกาก็สามารถที่จะดูการเคลื่อนไหวของเราได้นั่นแหละนะด้วยความแม่นยำเพราะว่าใช้ดาวเทียมแบบ 5 ดวงในส่วนของระบบตรวจสุขภาพ PAI นะครับหรือ PI นั่นเองก็คือการประเมินสุขภาพของคุณนะเป็นระบบประเมินสุขภาพที่แปลงข้อมูลที่ซับซ้อนต่างๆนะครับทั้งข้อมูลของหัวใจนะครับระยะเวลาของกิจกรรมต่างๆที่เราทำซึ่งเป็นอัลกอริทึมนะตัวนี้เป็นอัลกอริทึมซึ่งเขาคิดมาเป็นของเขาเองนะครับเพื่อที่จะแจ้งผลลัพธ์ให้เราทราบว่าเราเทียบแต่ละวันว่าวันนี้แหละเรามีค่าพายเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับการทัชจอก็อาจจะมี delay นิดหน่อยนะครับแต่ก็ใช้ได้แหละ ผมว่านะ มันก็ดูไม่ได้ใช้งานยากอะไรมากพอปัดขึ้นด้านล่างก็จะเป็นตัวของ notification นะครับ notification คือสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ย ถือว่าดีเลยนะถือว่าดีเลยแหละแล้วก็สำหรับแบบ น้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะใช่เราใช้ในชีวิตประจำวันในราคาค่อนข้างที่จะย่อมเยานะครับที่ 3,490 บาทเท่านั้นเอง 3,000 กลางๆนะครับก็คือ 3,500 ประมาณเนี้ยราคาดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ซึ่งจะเปิดตัว วางขายวันแรกในวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2565 วันนี้วันที่ 24 นะก็คือพรุ่งนี้นะครับก็จะวางขายเลยนะครับสำหรับคนที่ดูวันนี้นะฮะและของแถมมีด้วยนะครับเนี่ยมีแจ้งเข้ามาจากทางฝ่าย amazfit นะครับบอกว่าใครที่สั่งซื้อ amazfit GTS 4 Mini ตอนนี้วัน ที่วางขายนี้นะครับจะมีของแถมเป็น Xiaomi Portable Bluetooth Speaker นะฮะสีขาวมูลค่า 499 บาทให้ 1 เครื่องโอ้คุ้มมากๆเลยนะครับดู น่าจะใช้ดีนะน่าจะใช้ร่วมกันได้ดีด้วยนะครับไว้ฟังเพลง ไว้ฟังพอดแคสต์ไว้ฟัง YouTube ด้วย ได้นะครับ ช่วงนี้มีของแถมนะ ก็มีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะฮะสำหรับ amazfit นะครับ เป็นสมาร์ทวอชตัวรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้ที่ชื่อ GTS 4 Mini นะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ น่าใช้เลยแหละน่าใช้เลยแหละนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้มาคุยกันคร่าวๆกันก่อนนะสำหรับการreview first look กับนาฬิกาเรือนใหม่นะครับ ที่ได้รับมา review ในครั้งนี้นะครับสำหรับ amazfit GTS 4 Mini นะครับ หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ก็ลองไป ติดตาม ลองไปส่องกันดูได้นะครับ ในเพจเนี่ยผมจะลงไว้ให้ในช่อง description นะครับผมสำหรับตัวของ Zepp Official นะครับ วันนี้ผมจะขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ